ดูครับ action จี๊ดริด หน้า สี่จุดห้า เซนนะ รอบนี้ตัวแปดสิบบาทครับมีเจ็ดสี นี่สีเงินดำ น้ำหนักดี ก็ช้าครับอยู่ที่มือ ก็เร็วไม่ขึ้นน้ำ ดูก็ช้าใกล้ถึงฝั่ง เนี่ยตัวแปดสิบบาท อ๋อ